สวัสดีนะครับนะ จัดมานะครับนะ ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มนะอ่ะ นะเข้ามากันได้ ถามได้เลยนะครับนะ เราก็ดูดวงทั่วไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะเออ เข้ามากันแล้วก็นั่งนะทักทายกันนะสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตากันไปมั่งหรือยังเจ้าทั้งหลาย นะ ทำไปเถอะ การภาวนาเนี่ยเป็นสมบัติของเราเราตายไปบุญเราก็ได้เองไม่มีใครเขาได้ไปกับเราหรอก ถ้าจะได้ก็คือมีทางเดียวเราอธิษฐานแผ่จิตให้สพเพพุทธาสพเพธัมมาสพเพสังฆาภราปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพโสนะไหนละนะคือการแผ่ แผ่บุญเนี่ย เราก็จะได้มิตรมิตรเป็นอะไรเป็นเทวดาเป็นเทพเป็นพรหมเป็นเปรตสัตว์นรกอสุรกาย คือมิตรอ่ะมันเป็นได้หมดแหละนะคุยคุยงานกับลูกค้าอาทิตย์นี้ จะจบด้วยดีไหมนะไหนจัดไหมยัง ดอกกุหลาบของขวัญ อ่ะเดี๋ยวดูให้ นะ ชื่ออะไรอ่ะพิมพ์ชื่อมายังคุยงานกับลูกค้าเนี่ย นะขอบคุณนะครับนะเดี๋ยวดูให้ชื่ออะไรอ่ะ ดีครับตกลงกันได้ครับวินวินครับ ไพ่ดีนะคุณศรีนะตกลงกันได้วินวินนะครับนะ นะไพ่หกเหรียญลูกค้าก็ยอมรับได้คุยได้ตกลงได้ไพ่ใบนี้นะกลางๆนะอืมตกลงอย่างยุติธรรม ขอบคุณนะครับสำหรับพลุนะ ขอบคุณนะครับนะให้หัวใจแล้วก็ให้พลุถามกันได้ มีเวลาก็สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตานะครับการจะได้อานิสงส์บุญเนี่ย เป็นมนุษย์เนี่ยง่ายที่สุด เป็นสัตว์เปรตสัตว์นรกเดรัจฉานนี่ยากยากกว่ามนุษย์มากเพราะมนุษย์เนี่ยมีสติมีปัญญา สามารถที่จะเจริญภาวนาได้ตลอดเวลานึกได้นึกปุ๊บทำปั๊บนึกปุ๊บทำปั๊บเวลาใกล้ตายเนี่ยกรรมฐานจะมีประโยชน์เหมือนเราเดินที่มืด นะสาววันที่สิบหกนี้จะมีโชคลาภไหมเดี๋ยวดูให้นะคุณสาวนะ น่าจะได้อะไรมามั่งแหละเพราะว่าไพ่ใบนี้มันหยิบจับมาได้ หยิบจับ เนี่ยน่าจะได้อะไรมามั่งแหละนะ ว่าตรงๆนะแต่ได้ไม่เยอะแต่ก็ได้ได้บางอย่างมาว่าว่าตรงๆนะเพราะมันเห็นเนี่ยจับได้จับไม้เท้านะก็ยังมีโอกาสมั่ง นะคุณสาวนะ นะขอบคุณนะครับนะก็เข้ามากันแล้วก็กดแชร์ออกไปแซ่คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์ออกไปแล้ว ก็แชร์กันออกไปอีกนะ อย่าลืมสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ นี่มีคนเข้ามาวุ่นวายกับผมเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอคลิปที่ผมทำนะเกี่ยวกับการสอนธรรมะชั้นสูงเนี่ย <laughs> คุณทำอาชีพอะไร